คุณผู้ชมคะช่วงที่สองของรายการซักฟอกมหาดไทยนะคะอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านค่ะช่วยโทรศัพท์เข้ามาร่วมพูดคุยนะคะเกี่ยวกับเหตุความรุนแรงที่หลักสี่รวมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเลือกตั้งและก็ในวันเลือกตั้งที่ใครนั้นไม่สามารถที่จะไปเลือกตั้งได้นะคะโทรศัพท์เข้ามาในรายการได้ค่ะที่ศูนย์สองนะคะเก้าสามสี่ เก้าหนึ่งสองเจ็ด แปดค่ะศูนย์สอง เก้าสามสี่ เก้าหนึ่งสองเจ็ด แปดหรือว่าจะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลขสี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่งค่ะสี่หกสี่ สองสองศูนย์หนึ่งอาจารย์คะมาพูดคุยกันต่อ หลายวันที่ผ่านมาแน่นอนหลายคนอาจจะเล่นประเด็นอื่นเลือกตั้งกัน
ครับ
แต่ประเด็นที่เมย์สนใจในวันนี้เรื่องของเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นเพราะวันนั้นกำลังรู้สึกว่ายิงกันขนาดนั้นปะทะขนาดนั้น
ครับ
อาจจะมีคนโดนลูกหลงได้
ครับ
ถูกไหมคะแน่นอนว่าโดนลูกหลงคราวนี้ไม่ถึงกับเสียชีวิต
ครับ
แต่มันก็เป็นไปได้ถ้าสมมติเกิดขึ้นอีกและคนที่อยู่บริเวณนั้นจะทำใช้ชีวิตยังไงคะต่อไป
ครับผม ก็คงต้องใช้ชีวิตกันด้วยความหวาดกลัวนะฮะแต่อย่างหนึ่งที่ได้
ค่ะ เราออกจากบ้านต้องใส่เสื้อเกราะไหมคะ
โอ้ คงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าจากเท่าที่ฟังกันนะฮะ
ค่ะ
หลายท่านก็บอกว่า กำลังตำรวจที่อยู่ในพื้นที่นะวันนั้นเนี่ยก็มีอยู่ประมาณสิบกว่านายนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็มีความพยายามที่จะแยกอีกฝ่ายหนึ่งออกไปเพื่อให้การปะทะมันไม่เกิด
อืม ก็เห็นจากภาพแล้วนะคะก็ความพยายาม
ก็เห็นจากภาพคือเขาก็หลายคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังว่า เขาพยายามตำรวจก็พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แล้วก็ไม่ไม่ได้ใช้อาวุธในการตอบตอบโต้มีอยู่ท่านหนึ่ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตำรวจท่านหนึ่งก็คือท่านบอกว่า กระสุนเนี่ยมันมาเยอะจนเกินไปจนต้องยิงสวนกลับไปบ้างเพื่อให้หยุด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เพื่อที่จะกวาดต้อนคนที่ ไม่เห็นด้วยกับฝ่ายกปปสเนี่ยหลบเข้าไปใน ไอ ที Square นะครับเพื่อให้ได้รับความปลอดภัยคือไปหลบในที่
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่ที่อยู่ตรงนั้น ในขณะเดียวกันก็มีคนตั้งคำถามนะครับว่ามี กองกำลังเคลื่อนที่เร็วของทหารเนี่ยไปถึงจุดเกิดเหตุด้วย
ค่ะใช่ค่ะไปเคลียร์พื้นที่ตอนหลัง
นะครับแต่ก็ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เข้าไประงับนะครับก็คือรอให้เหตุการณ์มันสงบลงโดยเองแล้วก็ค่อยเข้าไปให้ความช่วยเหลือในพื้นที่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตั้งคำถามว่า เอ๊ะไอชีวิต ของประชาชนเนี่ยนะครับมันมันมันมีความสำคัญอยู่นะมันมาถึงจุดที่ต่างฝ่ายต่างใช้อาวุธกันแบบนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ อืม
มันควรจะต้องมีความพยายามมากกว่านี้นะครับที่จะทำให้ความรุนแรงเนี่ยมันมันมันหยุดลงให้ได้นะครับ
โอ้โห วันนั้นจะน่าเลยดูข่าวเนี่ยหลายช่องมากมันก็จะเป็นภาพข่าวเดิมๆซ้ำๆเลยค่ะเพราะมันเก็บยืมภาพกันใช่ไหมคะเห็นแล้วรู้สึกแบบโอ๊ยมันไม่มันไม่ใช่ประเทศไทยแล้วอะเรานั่งดูข่าวแล้วคนที่สัญจรไปมาคนที่อยู่บริเวณนั้น
ครับ ใช่ครับ
หลายชั่วโมงนะคะอาจารย์ที่ติดอยู่คือไม่สามารถจะออกมาได้เพราะมันเกิดความเสี่ยงมากกว่าทหารจะมาก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
ครับผม คือเราต้อง ใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับคือเราต้องหยุดวัฒนธรรมตรงนี้ให้ได้นะครับคือเราเห็นความเสียหายมาซ้ำซากนะฮะตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นต้นมาตั้งแต่มีรัฐประหารเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับความขัดแย้งทางการเมืองไม่ได้ลดหายลงไป
ค่ะ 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 อืม ค่ะ
นะครับความขัดแย้งทางการเมืองยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องกลับไปดูที่ต้นตอให้ได้ว่าอะไรมันคือต้นตอแห่งความขัดแย้งนะครับทุกอย่างมันเป็นไปตามหลักกระบวนการเจตนารมณ์ของประชาธิปไตยหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ค่ะ อืม
นะครับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละครับมันควรจะต้องกลับเข้ามานั่งผมคิดว่าตัวรัฐบาลเองเนี่ยก็มีความพยายามที่จะละมุนละม่อมถึงที่สุดแล้วแต่ทีนี้ในความรู้สึกของผมเองเนี่ยผมขอกลับไปถามทางฝ่ายกปปสว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความพยายามที่จะเจรจามากน้อยแค่ไหนมีความพยายามที่จะลดความสูญเสียเพราะอย่าลืมว่าคุณก็ นำคนที่อยู่ในขบวนการเคลื่อนไหวที่เป็นมวลมหาประชาชนที่เขาเรียกกันนะครับเป็นของตัวเองซึ่งเป็นคนที่ไม่รู้อีเนอีโนอีเนแล้วหวังดีเนี่ยก็เยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการไปปะทะการที่ จัดการ ให้เกิดการเผชิญหน้าหรือการให้การ์ดของตัวเองต่างๆพกอาวุธได้มากมายขนาดนี้เนี่ยนะครับมันก็แสดงออกว่าตัวเองพร้อมที่จะใช้อาวุธเช่นเดียวกันและถ้าตัวเองพร้อมเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็พร้อมที่จะตอบโต้
ค่ะ ค่ะ ก็เลยจะถามอาจารย์เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้มีข่าวมาว่า
นะครับ
เขาบอกว่าจะไม่มีการพกอาวุธ
ครับ
ถูกไหมคะจะมีการตรวจสอบและทำไมตอนนี้คืออาวุธออกมาเยอะ
ครับ คือมันเป็นม็อบรูอะครับก็คือตำรวจเองก็ไม่สามารถที่จะเข้าเข้าใกล้ได้นะครับทางทหารเองก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้คือเขาตรวจค้นคนข้างนอกที่เข้ามาหรือสัญจรผ่านไปนะครับแต่ในทางกลับกันอำนาจรัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบกลุ่มคนเหล่านี้ได้เลยนะฮะเพราะฉะนั้นยังจะบอกได้หรือไม่ว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองของตัวเองเนี่ยเป็นแบบสันติอหิงสา
เออ อืมไม่สามารถตรวจสอบไม่สามารถตรวจค้นได้ ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันผมเองก็ต้องขอตำหนิถ้าสมมติว่าเป็นจริงนะครับว่าคุณโกติเนี่ยพากลุ่มคนที่พกอาวุธนะครับเข้าไปเผชิญหน้าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่มันไม่ควรที่จะต้องทำเลย
ค่ะ ค่ะ
คืออันนี้พูดตรงๆการเลือกตั้งเป็นเรื่องที่สำคัญแต่ว่าการที่เอาชีวิตคนเข้าไปเสี่ยงนะครับโดยรู้ว่ามันมีความเป็นไปได้มากที่มันจะนำไปสู่การใช้อาวุธและการปะทะกันนะครับหรือจะปะทะกันโดยใช้มีดไม้อะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ต้องคิดแล้วคิดอีกในฐานะผู้นำมวลชนว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ผลเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับการเสียชีวิตของคนหนึ่งคนเนี่ยมันคุ้มนะครับกับไอ้ความรู้สึกที่ว่าฉันจะต้องเข้าไปยึดเอากล่อง หีบบัตรเลือกตั้งหรือบัตรเลือกตั้งเนี่ยออกมาให้จงได้นะครับนี่มันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลนี่เป็นหน้าที่ของกกตที่จะต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราใช้วิธีทางทางสันติวิธีแล้วก็บีบบังคับให้กกตทำตามหน้าที่ของตัวเองที่ควรจะต้องทำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับแล้วถ้าบกพร่องเนี่ยนะฮะเราก็สามารถที่จะดำเนินการฟ้องร้องนะครับเอาผิดในฐานะที่ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ได้นะครับอย่าเอาชีวิตคนเข้าไปเป็นเครื่องมือนะครับในการแลกเลย
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ในมุมมองของอาจารย์วิโรจน์เองคิดว่าเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นเหตุปะทะที่หลักสี่เนี่ย ส่วนไหนที่น่าจะรับผิดชอบเป็นอันดับแรกตำรวจทหารรัฐบาลหรือว่ากกต หรือว่ากปปส
ผม ผมคิดว่าถ้าถ้าถามผมมาเป็นอันดับแรกเนี่ยหลักเลยผมก็คงคิดว่าผมจะต้อง
เอาหลักๆอันดับแรก
ถามทวงถามถึงกปปสนะครับเพราะว่า
ค่ะ
สิ่งที่คุณทำเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นปกติ
ค่ะ
นะฮะคุณต้องการขัดขวางการเลือกตั้งนะครับคุณต้องการให้คนที่ตัวเองไม่อยากจะใช้สิทธิ์ตัวเองไม่คิดว่าระบอบการเมืองนี้เป็นระบอบที่ชอบธรรมนะครับแต่ในขณะเดียวกันมันไม่มีวิธีที่จะวัดนะครับว่าไอ้ความไม่ชอบธรรมที่คุณว่าเนี่ยประชาชนส่วนมากที่อยู่ในประเทศนี้เขาเห็นด้วยกับคุณหรือเปล่า
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการหนึ่งที่จะแก้ปัญหาเนี่ยก็คือการเลือกตั้งแต่ทางกปปสขัดขวาง
ค่ะ
ไปทำลายสิทธิ์ของผู้อื่นนะครับไปปล้นสิทธิ์ของผู้อื่นนั่นคือศัพท์ที่ทางสปปเองก็ใช้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทำแบบนี้ถูกต้องแล้วหรือไม่นะครับแล้วถามว่าจนถึงวันนี้เนี่ยกปปสสามารถที่จะชุมนุมประท้วงไปตลอดกาลได้ไหมฮะ
อืม
อีกห้าปีหลังจากนี้อีกสิบปีหลังจากนี้ที่ยังมีคนศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยและกปปสไม่เห็นด้วยเนี่ยคุณจะประท้วงยาวต่อไปแบบนี้หรือนะฮะไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
ประท้วงกันต่อไปเรื่อยๆเนี่ยผมคิดว่าจนถึงวันหนึ่งมันก็ต้องถึงจุดจบนะครับคือทุกคนเห็นอยู่แล้วว่าวันหนึ่งมันก็ต้องหยุดมันก็ต้องจบไปคนที่ขึ้นมาจากภาคใต้หรือว่าคนกรุงเทพที่เข้าไปร่วมชุมนุมก็ต้องกลับไปทำมาหากินเป็นปกติ
ค่ะ ค่ะ อืม
ถึงจุดนั้นแล้วเนี่ยนะครับความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันยอมรับได้ไหมมันคุ้มหรือเปล่า
ค่ะ
นะครับในขณะเดียวกันเองนะฮะคู่ขัดแย้งโดยตรงของกปปสเองเนี่ยนะครับ ในกรณีนี้ก็คือตัวรัฐบาลนะครับซึ่งผมคิดว่ารัฐบาลเองก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายที่มีอยู่เต็มที่ที่สุดแล้วเท่าที่จะทำได้นะครับมีปัญหาเรื่องพรบเหมาเข่งก็ยุบสภานะครับถือว่าเป็นหน้าที่รับผิดชอบที่มีอยู่ในระบอบประชาธิปไตยนะครับแต่ถามว่าใครกันแน่ที่ทำให้มีการยกระดับการเรียกร้องไปสู่ไม่ไม่ถึงที่สิ้นสุด
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับมีพรรคไหนบางพรรคที่ไม่ยอมลงเลือกตั้งจนทำให้มันเกิดปัญหาคาราคาซังกันจนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับและไม่สามารถที่จะหาทางออกได้นะฮะในขณะเดียวกันก็ต้องไปตั้งคำถามกับกกต.ด้วยนะครับที่ดูเหมือนจะไม่มีความพยายามที่จะแก้ไขปัญหาตรงนี้เลย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะ คือตัวเองพูดอยู่ตลอดว่าเอ๊ะมันอาจจะมีความขัดแย้งได้อาจจะมีปัญหาได้นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตัวเองคิดก็คืองั้นงั้นก็ไม่ควรจะเลือกตั้งหรือว่าเลื่อนเลือกตั้งออกไป
ค่ะ
นั่นไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือว่าคุณจะต้องทำทุกวิถีทางในอำนาจของคุณที่มีอยู่ที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นมันเป็นไปได้อย่างบริสุทธิ์เที่ยงธรรมนะครับปราศจากคนขัดขวางนะฮะ
อืม
จนถึงวันนี้ผมยังไม่ได้ยินกกต.สักท่านเลยนะครับออกมาประณามหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์นะครับการกระทำของกปปส.เลยสักครั้งเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
ถามว่ามันถูกต้องหรือเปล่านะฮะเอาล่ะถามว่าถ้าวิพากษ์วิจารณ์แล้วนะครับบอกว่าไม่เห็นด้วยมีการพูดชัดเจนว่าสิ่งที่กปปส.ทำเนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับมีโทษหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
แล้วถ้ากปปส.ยังทำอยู่จนไม่สามารถที่จะคือมันสุดวิสัยแล้วเนี่ยนะครับก็ถือว่าเราได้พยายามสุดความสามารถแล้วแต่พอมาถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นได้เลยว่ากกต.เนี่ย
ค่ะ
แทบจะเห็นว่ามันไม่ใช่ความเหมือนว่ากปปสไม่มีอยู่จริงอะนะฮะแล้วกปปสก็เป็นส่วนหนึ่งที่แสดงออกถึงความเป็นประชาธิปไตยที่ล้ำเส้นเกินขอบเขตและดันเหมือนจะไปเห็นด้วยกับเขาซะด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วถ้าอย่างนี้ในฐานะที่คุณเป็นคนกลางที่จะต้องจัดการเลือกตั้งในระบอบเนี่ยคุณเข้ามารับตำแหน่งนี้ทำไมในเมื่ออำนาจหน้าที่คุณตามรัฐธรรมนูญมีเขียนชัดเจนเลยว่าคุณต้องทำอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
นะครับ อันนี้จนถึงวันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีการไปแจ้งความหรือยังในฐานะที่กกตไปแจ้งนะครับผมเข้าใจว่ามีสรสเนี่ยไปแจ้งความกับแกนนำบางคนที่ขัดขวางการเลือกตั้ง
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าวันนี้มีการไปแจ้งความจับคุณสุเทพไหมแจ้งความกับคุณอิสระสมชัยคนอื่นๆเนี่ยนะครับที่ขัดขวางการเลือกตั้งทั้งในกรุงเทพและทั้งในภาคใต้เนี่ยคุณได้ทำหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นอีกประเด็นปัญหาเรื่องของการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับคือความตั้งใจของการให้มีกกตคือเดิมเนี่ยนะครับหน่วยงานที่ทำการรับผิดชอบเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็คือกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่เนื่องจากกระทรวงมหาดไทยมันมีความเป็นการเมืองของมันอยู่ก็คือมีเจ้ากระทรวงเนี่ยซึ่งมาจากพรรคการเมืองไปนั่งอยู่เนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่ามันมีความเป็นไปได้ที่จะทำให้การเลือกตั้งนั้นมันไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะมันมีอิทธิพลทางการเมืองเข้าไป
ค่ะ
ส่งผลนะครับ
ค่ะ
ต่อผลการเลือกตั้งต่อหีบบัตรต่อคะแนนได้นะฮะ
ค่ะ
แต่พอมาวันนี้วิธีคิดของรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ก็คือมีความตั้งใจที่จะให้เกิดองค์กรที่เป็นกลางขึ้นมานะครับซึ่งอยู่นอกเหนืออำนาจของทางการเมืองนะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ให้การเลือกตั้งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่ทีนี้ถ้าวันนี้กกตเลือกข้างเองซะแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มันก็กลับไปสู่ปัญหาเดิมก่อนรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นั่นเองแหละ
ค่ะ
นะฮะแล้วพอมาถึงวันนี้คุณมีอำนาจล้นฟ้าขนาดนี้เนี่ยนะครับถามว่ามันยุติธรรมกับสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ที่เขา
อืม
สุจริตนะครับอยากจะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งของตัวเองกำหนดอนาคตของตัวเองเลือกนโยบายที่ตัวเองชอบเนี่ยถามว่ากกตเนี่ยเห็นหัวคนเหล่านี้หรือเปล่า
ค่ะ
หรือว่าจะเห็นหัวแต่กปปสต่อไปถ้าเห็นหัวกปปสต่อไปผมก็จะตั้งคำถามต่อว่าเขาจะอยู่อีกนานแค่ไหนคุณจะอยู่พร้อมกับกปปสไปได้ไหมอีกเจ็ดปีสิบปีจนครบวาระไปเนี่ยนะครับคุณจะทำหน้าที่ของตัวเองได้ยังไง
ค่ะ อืม นี่ก็เป็นการทำงานของกกตในมุมมองของอาจารย์วิโรจน์นะคะที่มอง
ครับ ต้องวิพากษ์ต้องวิพากษ์วิจารณ์เลยนะครับนอกเหนือจากเรื่องนี้ยังมีเรื่องอื่นอีกนะครับที่เราได้ยินมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าการที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยหรือเจ้าหน้าที่ประจำเขตวันสุดท้ายเนี่ยก็ไม่มาซะดื้อๆอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มาทำงานจน มีลูกศิษย์ผมบางคนนะครับ
บางเขตคือโล่งเลยนะคะ
เขาบอกว่าเขาไปลงเลือกตั้งอยู่ดีๆแต่คนไม่พบเขาก็เลยต้องเข้าไปปฏิบัติหน้าที่แทนเพื่อให้การเลือกตั้งเนี่ยเป็นไปอย่าง
ค่ะ
ปกติ
สามารถดำเนินต่อไปได้ถูกไหมคะ
นะครับ ใช่ครับ การทำงานที่ คนเคยไปใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่เขตหน่วยเลือกตั้งของตัวเองมาเป็นสิบสิบปี
ค่ะ ค่ะ
วันดีคืนดีวันนี้ไม่อยู่แล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนไม่ได้มีการมีการเปลี่ยนพื้นที่แต่ไม่ได้มีป้ายเขียนแจ้งบอก
ค่ะ บางเขตก็มีรวมกันด้วยนะคะอาจารย์
นะครับแก่ประชาชน
เช่นที่บ้านเมย์มีรวมอีกเขตหนึ่งมารวมไว้ที่เดียวด้วย
อืม
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแล
ครับผม ครับผม
ค่ะ
เนี่ยฮะอันนี้อันนี้เป็นปัญหาที่เรา
คือไม่มีเขาเรียกว่า บางเขตก็เรียบร้อยแต่บางเขตก็ไม่เรียบร้อยอย่างที่เห็นกันชัดเจนเลย
ครับผม ครับ ครับหรือการกระทำการทำงานของกทมเองก็เช่นเดียวกันนะครับซึ่งเป็นปัญหามากก็คือทางกกตขอให้ผู้ประสานกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ให้ใช้เจ้าหน้าที่นะครับหรือว่าข้าราชการของกระทรวงของกทมเนี่ยในการจัดดำเนินการเลือกตั้งคนเหล่านี้ ไม่ทำงานอย่างเงี้ยถามว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่าเป็นการเมืองหรือเปล่านะฮะเพราะเรารู้ว่า
อืม อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ได้ครับ
นะคะคุณผู้ชมคะพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์วิโรจน์กำลังพูดถึงประเด็นสนุกทีเดียวค่ะว่าตอนนี้มีการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ของบางหน่วยราชการหรือเปล่าหรือว่าไม่ว่าจะเป็นองค์กรอิสระกกตหรือว่ากทมเองพักสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อค่ะสักครู่เดียวค่ะ